กลางวัน เธอสวยหวานจนใครๆก็อยากเข้าใกล้ แต่พอตกกลางคืน เธอกลับกลายเป็นปีศาจที่คุณอยากจะวิ่งหนี
너무 좋아요. 너무 좋아. 춤추고 싶다.
นี่คือพล็อตหนัง rom-com ของเกาหลีเรื่องล่าสุด ที่จับเอาอิมยุนอา นักแสดงลุคเจ้าหญิงตัวท็อปของวงการ ที่ไม่มีใครไม่รู้จัก มาใส่คาแรคเตอร์สาวสวยเวอร์วังตอนกลางวัน แต่พอตกกลางคืนเท่านั้น เธอกลายเป็นร่างปีศาจสุดห่าม ที่เรียกว่าพลิกคาแรคเตอร์ของเธอ แบบที่ไม่เคยมีเรื่องไหนทำกับเธอมาก่อน ขอแนะนำซอนจี หญิงสาวที่มีสองร่างในคนเดียวกัน กลางวันน่ารักสดใส ยิ้มทีเดียวก็ทำให้หัวใจละลาย แต่พอตกดึก ปีศาจในตัวเธอจะตื่นขึ้นมาทั้งป่วน ทั้งดุ ทั้งแสบ จนใครก็เอาไม่อยู่ และคนที่ต้องมารับมือก็คือ กิวกู
잘 부 탁드립 니다.
หนุ่มข้างห้องดวงสวย ที่ไม่มีทั้งงาน ไม่มีทั้งเงิน จนสุดท้ายต้องรับจ็อบกลางคืนสุดประหลาด นั่นคือ ดูแลหญิงสาวที่ตอนกลางวันเป็นนางฟ้า แต่กลางคืนกลายเป็นปีศาจ
그래 뛰어! 용기를 내! 용기 내지 마세요!
ครั้งนี้อิมยุนอา ทิ้งภาพสาวสวยเรียบร้อยมาเล่นบทสุดพลิก
너 내가 악마 로 보여?
บทผู้หญิงที่ทั้งสวย ทั้งโหด ทั้งหวาน ทั้งน่ากลัว ทีมงานยืนยันว่า แค่เปลี่ยนสีหน้าเสี้ยววินาทีเดียว เธอก็ทำให้ทั้งกองถ่าย ทั้งขำ ทั้งขนลุกในเวลาเดียวกัน ส่วนอันโบฮยอน พระเอกจากบทเข้มๆ คราวนี้ต้องสลัดคราบมาเป็นผู้ชายที่ทั้งเหวอ ทั้งหัวปั่น ต้องทำงานพาร์ทไทม์ที่แปลกที่สุดในชีวิตนั่นคือ เฝ้าปีศาจสุดแสบทุกคืน เขายอมรับเองว่า นี่คือบทที่เหนื่อยที่สุด แต่ก็สนุกที่สุดเช่นกัน เพราะต้องสลับจากความจริงจัง มาเป็นเหยื่อที่โดนแกล้งทุกซีน
황 당하겠지. 내가 알아. 내가 다 알아. 내가 알아.
เมื่อมนุษย์ธรรมดาต้องมาทำงานเป็นพี่เลี้ยงปีศาจเคมีระหว่างทั้งคู่ จึงกลายเป็นความรักสุด crazy ที่ทั้งฮาทั้งลุ้น ทั้งอบอุ่นหัวใจ PrettyCrazy จึงไม่ใช่แค่โรแมนติกคอมเมดี้ธรรมดา แต่มันคือความ crazy ที่จะทำให้คุณหลงรักทั้งคู่แบบไม่รู้ตัวใน PrettyCrazy เดี๋ยวสวยเดี๋ยวแสบ ผมแทบจะ crazy 4 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์